เฟนคราฟ Official
โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาแปลงร่างเป็นกูระเว้ยทุกคนแต่ผมจะมาสร้างธีมแบบว่าไอ้นั่นไอ้หัวเลื่อยมันคือตัวอะไรนะไอ้หัวเลื่อยอ่ะทุกคนผมจะมาสร้างหัวเลื่อยไว้ทุกคนแบบว่าธีมหัวเลื่อยสมมติผมได้ขนมปังผมก็จะทำขนมปังหัวเลื่อยนะทุกคนบอกเลยว่าคลิปนี้โคตรโกงโคตรสมะเฮาละบะเลนละบะเลนแล้วบังอ่ะ วัดมาฟักเกอร์เออทุกคนอย่าลืมไปติดตามช่องเพลงผมด้วยทุกคนเดี๋ยวนี้มีเพลงใหม่บอกเลยว่าโคตรเพราะทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ด้วยบอกเลยว่าคลิปนี้ผมจะมาโปรโมทเพลงไว้ทุกคนผมทำ YouTube มาเพื่อโปรโมทเพลงโดยเฉพาะนะทุกคนเออใครที่อยากดูคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผมผมผมแบบ ผมทำแบบชิวๆละเออตอนนี้ผมทำชิวๆละไม่ไม่ซีเรียสอะไรแล้วทุกคนก็แต่ก็อยากถึงแสน sub แหละแต่ก็แบบ ชิวๆแล้วไม่ได้แบบอะไรมากนะทุกคนแต่ก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออคิดคิดถึงคนดูก็อยากลงคลิปให้ทุกคนดูอะไรเงี้ยอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันเด้อโอ้โหแต่ทำไมคนมันน้อยน้อยเหลือเกินว่า คนแม่งโคตรน้อยเลยทุกคนผมว่าผมต้องเปลี่ยนเวอร์ชัน Minecraft หรือเปล่าผมขออนุญาตเปลี่ยนเวอร์ชันโอเคทุกคนวันนี้ผมมาแล้วทุกคนมาเข้าเกมเลยสิบหกทับสิบเอ็ดคนทุกคนมาเลยบรรดาเนี้ยได้เล่นแน่นอนนะทุกคนมาครับผมวันนี้เราได้เล่นแน่นอนนะจ๊ะหลานๆอย่าลืมไปฟังช่องเพลงอยู่นะทุกคนผมจะแบบแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์แล้วกันอะคอมเมนต์หรือไม่ก็ใต้คลิปหรือไม่ก็อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนลองไปดูแล้วกันนะทุกคนอย่าลืมนะเออไปกดไลค์ด้วยแล้วก็แบบโอ้ย เอฟ ซี ครับพี่ฟิล์มเพลงเพราะมากเลยค่ะกดแชร์ด้วยนะกดแชร์แบบให้แม่พ่อแม่ดูอะไรเงี้ยทุกคนนี่ต่อไปเราจะทำการแบบว่าอ่าเอาอะไรในเค้กเลยนะเป็นเค้กทุกคนอยากอยากเล่นเค้กว่ะ เอออยากอยากอันนี้เค้กทุกคนเค้กอยากสร้างเค้กอ่ะผมจะ super word เลยดีไหมทุกคน บอลลูนเหรอวะ ลูกโป่งบอลลูนเหรอทุกคนเอาบอลลูนก็ได้อะ บอลลูนว่ะทุกคนบอลลูนเราทำอะไรดีวะบอลลูนอ่ะ และไอ้ซอมงซอแมนซออะไรมันทำยังไงวะทุกคน เอ่อ เอ่อทำไงวะเนี่ยที่หายแล้วทุกคน เอ่อปึ๊บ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 เอ่อผมทำเป็นบอลลูนอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน มันจะเป็นบอลลูนที่แบบเหมือนลอยที่มันบอลลูนลอยลอยอ่ะเออบอลลูนลอยลอย what the fuck มาฟักเกอร์นะทุกคนบอลลูนลอยลอยอ่ะเออทุกคนเป็นบอลลูนแบบลอยๆนะ แล้วก็ชุบอย่างนี้เออเป็นไงทุกคนผมสร้างสวยไหมใครว่าผมสร้างสวยกดสิบเอ็ด <laughs> กดสิบเอ็ดยากอยู่นะต้องกดสองตัวนะจะให้กดหนึ่งก็ไม่เอากดสิบเอ็ดอืม ครับเอ่อต่อไปเป็นอย่างนี้นะทุกคน อย่างนี้พอ ปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็เอ่อ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออเป็นลูกโป่งสีเขียวแล้วกันทุกคนลูกโป่งสีเขียวนะอันนี้ห่างมาสองบล็อก วิธีการสร้างลูกโป่งทุกคนเอาไปใช้ได้นะทุกคนแบบว่าใครอยากไปสร้างในแบบ survival อะไรเงี้ยเออปั๊บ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 มันก็สร้างง่ายอยู่นะผมว่า ผมห่างหายจากวงการสร้างไปนานมากแล้วนะทุกคนหลังจากที่จำความได้ก็คือผมมาเป็นเด็กเว้ยเด็กอายุสิบเอ็ด เด็กอายุสิบเอ็ดไม่รู้เกี่ยวอะไรทุกคนผมว่าอายุอายุแบบว่าอายุไม่เกี่ยวใส่เดือดได้หมดอ่ะทำไมหรอ เราคนเราไม่ต้องไปอะไรมากก็ได้นะเว้ยแต่แบบว่า เนมอ่ะคนที่ชื่อเนมใน TikTok ทุกคนผมชอบมากเลยทุกคน เออคนน่ารักอ่ะทุกคนเคยเห็นไหมคนที่ชื่อเนมใน TikTok อ่ะ คนน่ารักอ่ะแบบชอบมากอ่ะทุกคนทุกคนแบบทุกคนคิดว่าผมแบบ ผมจีบดีไหมหยอกหยอกเว้ยมันไม่มีอะไรคุยเฉยๆก็เลยคุยไปเรื่อยนะจ้าน้องๆ เพิ่มอย่าลืมไปฟังเพลงผมหน่อยนะทุกคนแบบว่า ตั้งใจทำมากทุกคนเสียตังค์ไปเยอะอยู่นะทุกคนเพลงเนี้ย ใครว่าทำเพลงจะทำฟรีนะไม่ไม่ฟรีนะทุกคนเออก็เสียตังค์อยู่นะทุกคนต่อไปผมจะทำงานเป็นเลื่อยนะทุกคนเป็นเลื่อย เลื่อยแบบ Chainsaw Man นะ Chainsaw Man นะทุกคน เฮ้บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ทุกคนปั๊บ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 นี่ทุกคนโอ้โหดูดิเป็นเลื่อยอยู่ปะ มันเป็นเลื่อยอยู่นะทุกคนเนาะ เลื่อยแล้วก็มีอันนี้ทุกคนปั๊บปั๊บปั๊บ เอ่อปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เชิบเชิบเชิบ อารมณ์แบบเหมือนเป็นเลื่อยอ่ะทุกคนแบบเป็นหนามเลื่อยอะไรเงี้ยเอออารมณ์แบบเป็นหนามเลื่อยทุกคนอันนี้เป็นสายพาน สายพานเลื่อยสายพาเคอร์เหรอครับมา ขับบ้านอะไรไปแล้วละเฮดเดดงงอ่ะทุกคนงงเนี่ยผมผมพูดอะไรวะผมก็งงเหมือนกันว่าผมพูดอะไรนะทุกคนต่อไปก็จะเป็นเลือดเว้ยทุกคนเป็นเลือด เพื่อเพื่อใครว่าผมสร้างแบบไม่สวยกดยกมือขึ้นดีกว่ายกเอาให้ยกยกมือขึ้นดีกว่าทุกคน มันเป็นเลือดไหลเว้ยทุกคนเลือดไหล เฮ้ยเลือดไหลเลือดไหลแบบมีฟิสิกส์นิดหน่อย นิดหนึ่งฮะนิดหนึ่งผมก็ไม่ค่อยได้อัดคลิป cast เกมเลยทุกคนถ้าเกิดผมพูดผิดอะไรก็ขออภัยนะทุกคนเดี๋ยวช่วงนี้ผมพูดมั่วมาเลยทุกคนไม่รู้จะเอา เอาสีไปไหนอะเอาเอาสีไปไหนแล้วผมพูดมั่วมากเลยจำว่าเนี่ยทำไมวะทำไมผมถึงพูดพูดมั่วได้ขนาดนี้ทุกคนผมไปติดใครมาวะ เออแต่ก่อนผม cast เกมผมไม่เป็นนะเว้ยการพูดมั่วอย่างเงี้ยทุกคนแล้วใครทัก ไอ จี ผมมาทุกคนผมจะลองอันนี้เฮ้ยเขาเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เขาตอบกลับผมด้วยทุกคนเขาตอบกลับผมด้วย ว้าวไม่ cast เกมเลยไม่ cast เกมแล้ว ไม่ cast แล้วเกมอ่ะ ไม่ cast แล้วจ้าเกมไม่ cast แล้วจ้าแล้วเราก็ทุกคนคนคนเนมเฮ้ยไม่ใช่ทุกคนใครคลิปเนี้ยอย่าลืมไปฟังเพลงผมด้วยนะ ไปฟังเพลงผมด้วยนะ ไปฟังเพลงผมด้วยนะทุกคนผมจะอัดแบบ แบบประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนผมอยากตอบแชทแล้วทุกคนผมขอไปตอบแชทได้ไหมอ่ะแค่นั้นเนี่ยคลิปเนี้ยเป็นคลิปแบบหิวโซให้คนคนดูดูอ่ะอันนี้เป็นชีสแล้วกันนะเฮ้ยเขินมันฟังตัวไม่ถอกเอ้ยมันตัวไม่ถากครับมันตัวไม่ถอก คนแล้วก็จะเป็น เสีย เฮ้ยน่ารักอ่ะไม่ใช่ หมายถึงอันเนี้ยเออบอลลูนน่ารักดีนะทุกคนผมว่า เป็นบอลลูนที่น่ารักมากเลยทุกคนการที่เราแบบว่า <laughs> น่ารักกันเนาะเออคนเขาน่ารักว่ะแบบ น่ารักอ่ะ อืม น่ารักว่ะ เขินเขินทุกคนเขาเขินทำอะไรลงไปผมทำอะไรอยู่ทุกคนผมผมผมคือฟิล์มใช่ไหม ผมเขินว่ะ <laughs> เฮ้ยทำไมอัดคลิปนี้มันเฮ้ยทุกคนทุกคนไม่ต้องหาสาระจากคลิปนี้ทุกคนเพราะว่ามันไม่มีสาระเว้ยช่องผมอะมันคนคนแบบกินข้าวอะกำลังกินข้าวอยู่มาดูช่องผมแล้วคลายเครียดเว้ยทุกคนมันเป็นการคลายเครียดอย่างหนึ่งในการดูคลิปผมนะทุกคน อืม เฮ้บเฮ้บคนมีความสุขผมก็มีความสุขไว้ทุกคนถ้าคุณมีความทุกข์ผมก็อะไรทำไมหรอก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมอืม ใครก็มีความทุกข์ก็มีไปผมไม่เกี่ยวกับผมอืมทำไมอ่ะ อันนี้ผมสร้างอันนี้มานะทุกคนบอลลูนบอลลูนซอลเมอร์ บอลซอลเมอร์เซนซอลเมอร์ เชนซอลเมอร์ เชนซอลเมอร์ทุกคนโหเอ้ยรู้อยากอ่านแชทแล้วอ่ะอยากอ่านแชทแล้วทุกคน สักครู่นะเพื่อนเอ้ย โอเคทุกคนบอลลูนโอเคเรามันโหวตให้แบบดีๆหน่อยละกันนะจ๊ะนะจ๊ะ ฉันชอบมันน่ะชอบคนอ่ะ my name name is my love name is need a bro อาเคียนาเทอะเลปาเดอาจจะเปะเคนมเฮ้ยเป็นไรวะการที่เราอัดคลิปอะโอ้เอาตาเดียวพอวันนี้อัดตาเดียวพอทุกคนแค่ตาเดียวพอ <laughs> ลูกโป่งอะไรของมันวะ <laughs> ลูกโป่งอะไรของกูวะทุกคนโคตรปัญญาอ่อนนะ ไม่เป็นไรผมก็อันนี้แล้วนะครับทุกคน การที่เราอ่ะมีรถตัดหญ้าเราจะทำให้เราตัดใจเขาได้นะเว้ยการที่เราแบบเนี้ยทำแบบเนี้ย อุ้ยชอบอันนี้อ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ epic เลย epic เลยด้วยกันนะทุกคนเฮ้ยอยากให้ผมไลฟ์สดไหมทุกคนอยากไลฟ์สดว่ะไม่เคยไลฟ์สดมานานแล้วอ่ะใครให้ผมไลฟ์สดแบบคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนแบบพี่ฟิล์มครับไลฟ์สดหน่อยครับพี่อยากดูไลฟ์สดพี่เฮ้ยผมอาจจะลงคลิปวันเว้นวันนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ติดเรียนติดสอบติดแบบต้องดูมหาลัยอะไรอย่างงี้ด้วยนะทุกคนไม่ใช่หรอกติดเกม <laughs> ไม่ใช่ติดสาวเอ้ยไม่ใช่ติดติดอ่าทำทำงานทำงานส่งไปมหาลัยเออ ใช่ทุกคนใช่ครับผมจะไปมหาลัยนะทุกคนผมมหกละจะจบแล้วทุกคนก็ อวยพรผมได้ทุกคนอวยพรแบบว่าคนละพันสองพันอะไรเงี้ย เนาะคนละพันสองพันอะพอได้อยู่นะผมว่ารักนะจุ๊บๆอืมนี่อะไรอะการที่เรามีไข่อะเอ้ยไม่ใช่ไข่ไก่สองฟองอะเราจะมีข้าวกินไหมสองมื้อประมาณสองมื้อเนาะ ผมให้เลยสองมื้อ การที่เรามีข้าวกินสองมื้ออะเหมือนเรามีโชคชัยรถแห่คว่ำเลยนะไหมอืม เหมือนซอสอะอารมณ์เหมือนซอสปรุงรสนะเนาะอร่อยอร่อยอะ เฮ้ยอันนี้น่ารักนะอันนี้น่ารักอยู่นะทุกคนแต่ไม่น่ารักไม่เท่าเขาอะเอ้ยใครอะดอลล่าเหรอ สตีฟว่ะสตีฟมาฟาเวอร์ว่ะ สตีฟมาโฟร์ว่ะทุกคนเฮ้ยผมได้ที่สี่เดี๋ยวทุกคนจริงๆก็ทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายบายจ้าไปแล้วจ้า